สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสูตังเอกังสมิยังปะกกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมีมาวะเนมาตาปิคุสเกนัสติมันชะมตีปิคุสเตีสเปวะอารันตีทสีจโรกาถาตุวิเทวตาเยบุยนาสนิปติตาอุนติปะกกวันตังทัศนายปิคุสังคันจะอตะโคจตุนัสุตาวาสกายกานังเทวนาเอตตะหสิอายังโคปะกกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัต તું સ મીમા હવન એ માતા પિગુ સખે ન સખી પંચમ વારાંતે સહિ સરોકા થા તું તે વત સની wartawan Napiangan cau pina pakawate lupaa sang gamema upasang gatawa pakawato seke ka apa suya mati ata kota tewata se tapi nama padawa buo sang menciang wa pahang pasarya Pasariang wabang sam minjaya ewa mewa sutawa sesu tewe sutara hitta pakawato pur tobatang su ata kota tewata pakwenang api watte tewa e kaantangang sue kamantang e กเทวตาปักวัตโตสันติเกอีมังกตาถังอภัสิมหาสัมมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะธรรมอีมังธรรมสัมเวยังกะกิตายะวะอปาราชิตาสังกติยตะักวะอภาระเทวตาปักวัตโตสันติเกอีมังกตาถังอภัสิตาทัตปิกะวุสมะตาหังสุจิตตะหัคตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิ Kak heto wa inderianira ganti panditati ata ku apadati watapak wato sedikit imang kata nga pasi cetua kilang. Cetua perikang ina kilang unga camak meyate caranti sutawi ra mak la cakumata sudanca susuna kati.

ahisung sayatapi mayang e tarahi ye pite pikawe pawisanti anakatamatana alanto samasambutate sampi pagawantana e tabaramayewa tewatasani patita pawisanti sayatapi mayang e tarahi aji kisimipikawe tewakaya nang namani kita isimipikawe tewakaya nang namani เตสิสมิพิกเวเทวากายยนังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมานะศิกาโรุทธาสภาสิสมิติเอวังพันเตติโกเตพิคุภะควาโตปัจสุสุภะควาเอตตโวจะสิโรกามานุสสะมิยัตบุมาตัทธสิตายสิตาเคิรคผะระปะหิตตาสมาหิตาปุตุสีหวาสัลลีนาโรมังสาวิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนนามานาวิลาปิโยปัญจสเตยตวะ wartawankabilaawatawe tato sawa kaya apikenta wisana tapi kewote ca apa magru suta puta sa saasanangtempat Turwuyanang pak amak nuana taasanang apikama sa tak sattaraing satang eeke saana a nuana maung apikke palm bisa sapakuta kan

Iti man cuti suti man to, wana wanto yasang sino mo tama na api ka mong bigo nang sa meeting, wak kilati sa saya ka na natawa nino, iti man to, suti wana wanto na api ite sola sa saya ka na natawa nino, iti man to, suti wana wanto yasang sino na api mita na iti man cuti suti Wanawanto yasansi nomatamana apika mungwitung nang submitting wak nang kumbilaw lachake hiko we pulas tak niwe sanang buiyo nang satasahasang yaka nang payiru pasatik. sopaka submitting wak nang puliman jatisang kandapa na adipati mahala. Jaya sansis okuta pita sabawo inana maha-maha para edi mento chutik, mento wanawento ya sansi. No, moda mana apika mungmikunang submitting. Wanang takinan jadisang la jawi ludhota besa sati. Umanana adipati mahala, jaya sansis okuta pita sabawo. Inana maha Pajiman jatisang raja wilu pako basa seti kanang ati pati mahala ca Yasansi di mento cuti mento Wanawento yasansi nomotamana apika mungpikunang sabiting wanang Utaran jatisang raja gwelo ca Yasansi อินทนามามาปะไรที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสัณสิโนมดามนาพิกามุงพิกุลนางสมิติมานาปุริมาติสังจตาโตตักขีเนนาวิรูทากโกปจีเวนะวิรดปักโขกุเวโดอุตรังยิสังจตารโอเตมาฮาราชาสัมมันตาจตุโรทิสัทถนามานาอัตสุวันีกาปิราวัตเวเทสัมมายะวิโนทาสาอากุวันจานิกาสัทธรรมายากุเวนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสาเจนโนกามาเสตโตจักินุมันทุนิมันทุจัก ડ૨િ ંન૨ાન ૨મ મ૨લ ઙિ માઓ લેજળ ન ઙબલ ૨ંિ ના名 ઈિળઓ ઌા subset ઙય યઢ પરલ સેજ când ા�િરઆ ચિલ આથ ખAA કા યજં મળ� อาคุณาคารยาสันสิกนโเอราวันโนมาหานาโกโสปากาสินิติวันังเยนาคาราเจสาสหันติเทปาติชาปักวิสุตจักุเวหายสาเตวะนามชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเทสะนามังอภะยันตะธานาคาราชาณะมาสิสุปันนาโตเกมามากาสิโตสัญญาหิวาจหิปาระวาหยันตานาคาสุปันนาสารนามากังสุปุตังขิตาวชิราหัเทนะสุมุ สัมมุทางอสุราสิตาภาตโรวาสวัเสเตอิติมโตเยสันสิโนกาลกัญจามาวิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิตติจัปหาราโทนามุจิสาสัตตันจักภริพุตานังสภเวโรจนามากาสนัยหิตวาปิงเสนังลาหุกตะมุปาขมุงสมา โยธานิพันธันเตพิกุนังสัมมิปิณหานาาโปจเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตธาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสาเมตากรุณาไายกาอาคุเทวายสันสีโนทเสเตทัสธาไกยสเพนนตวานิโนอิทิวันโตจุตินโตนวันโตยสัสนสีโน โมทามนาภิกามุงวิกุนังสมาติวะนางเวนทูจเทวาสาลใจัสมาจตุเวยามาจันดสุปนิสาเทวาจันดามากุปุรากิตาสุริยาสุปนิสัตถิวะสุริยมากุปุรากิตานาคตานิปุรากิตาวะคุมันทวาระกาวสุนังวาสโวเสโตสโกปาคาปุรินทาวตทเสเตทัสสะรากายสเปนนตวานิโนอิติมนโตชุติมนโตวันวันโตยะสันสิโนโมทามนาภิกามุงวิกุนังสมาติวะนาง อาทาคูสาภูเตีวาชรามคิสิคาริวะอาริทกะจารุชาจามุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะานิชกาสุเรยารุจิราอากูอากูวะสะวรนณิสิโนทัศเสตทัศรากายาสภินานาตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยยสันสินอมุตหานาภิกกรรมุภิกุนังสัมมิติมานาง sama nama sama na manu sama nu su ta ma ki ta patu aku aku ma no patu si ka a ta ku ha ra yo the wa ye ja ro hi ta wa si no pa ra ka ma ha pa ra san si ta ta sa na na ta wa ni di man to ju di man to wa na wan to ye san ka mu bi อาคูเวกันนะสาสหโอทาตะกายาปะโมคค์อาคูเวเทวาวิจักขะนาสัทธามัตาฮาละกขชามิสก้าจายาสันสีโนธนียังอาคาปจุณโยธิสาบอภิวัตสติทัสเตทัศธากายาสเพนนาตโตวะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนโมดามนาปิกามุงวิกุณังสัมมิติงวะนา เคมียาตุศิายามากัตกาจายสันสีโนสัมพิตะการามาเสรษฐโชตินามาจะอาสวะนิมานาติโนอาคุอัตอาคุปารานิมิตาทศเทเตทศรากายาสเปรนาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวกนนวันโตยสันสีโนมตมนาภิกาวงภิกุนังสัมบีติงวานังสัตเทเตเทวานิกายาสเปรนาตตะวันิโนนามันวายนาอากัรจุญย์เยจันเยจัตสติสาสาปวุตธะ ชาติมาขีลังโอคาตินนามะนาสาวังตะเกโมคาตรรังนาคังจังทังวะอาสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปปุตตาปิฏิมะโตสหัสันนังกุมารโอติโสจัตโสปาคาสมีติงวะนังสหัสภามารโอกานามาปัมมาปิฏฐาติโอปปันโนชุติมันโตวิสมะกายโยยสันสิโสทัสเตตอิสราอาคูปเจกะ wartawan Wasawat di te seca ceto a ka to periwre to te jasate api gan tete tewe sama ma mala seak adi kami pasa kan sama diang heta kan pantara kena pantama tu wo parware tak ma wo mu citako jeang Ipiata ma seno kan ha sena ta pauwu โกเมโกธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาศัยยังวเสตันจัพพังอปิญญาเยาวะคิตตวะนะจัปูมาตตัวมันตยิสัทธสาวะเกาสเนระเตมราเสนาปิกันตาเตวิชานาตาปิกโวเตจัตตปมกรุสุตวะปุระสัสสานังวิตระเคหิปักอมุนเนสังโลมันปิชัยยุงสัพเทวิชิตาสังฆามปิยติตายสันสโนโมทันติ สหตฏิสาวกคาเตชะเนสุตาติ